เศร้า คิมแซนอดีตนางเอกดังถูกพบเสียชีวิตที่บ้านพัก สุดเศร้า คิมแซน นักแสดงสาวเสียชีวิตแล้วในวัย 24 ปี วงการบันเทิงเกาหลีสูญเสียอีกครั้ง เมื่อคิมแซน นักแสดงสาวถูกพบเสียชีวิตที่บ้านพักในซองดงกู กรุงโซล เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 โดยเพื่อนของเธอเป็นผู้พบร่างของนางเอกสาว และแจ้งตำรวจเมื่อเวลา 17 นาฬิกาเบื้องต้นตำรวจไม่พบร่องรอยการฆาตกรรม หรือการบุกรุกแต่อย่างใด และอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิต คิมแซนเคยหยุดงานในวงการเพื่อพักผ่อนหลังจากก่อเหตุเมาแล้วขับเมื่อเดือนพฤษภาคม 2022 ซึ่งเธอชนรถยนต์เข้ากับหม้อแปลงไฟฟ้า จนเกิดไฟดับเป็นบริเวณกว้าง และหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ ผลงานล่าสุดของคิมแซนคือซีรีส์ Bloodhound ทาง Netflix ที่ถ่ายทำก่อนเกิดเหตุเมาแล้วขับโดยเธอ วางแผนจะกลับมารับงานแสดงในละครเวที ดงชิมิ เมื่อเดือนพฤษภาคม 2024 แต่ก็ต้องยกเลิกไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพ คิมแซนเกิดในปี 2000 เดบิวต์ในฐานะนักแสดงเด็กเมื่อปี 2009 จากภาพยนตร์ A Brand New Life และมีผลงานโด่งดังมากมาย เช่น The Man from Nowhere และ The Neighbor การจากไปของคิมแซนในวัย 24 ปี สร้างความเสียใจให้กับครอบครัว เพื่อนร่วมงาน และแฟนๆ เป็นอย่างมาก Core Daily ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย